สบายดีพี่น้องเมื่อสมุทรคนหรือฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศสบายดีพี่น้องพี่น้องมนีกับมาโพบมอกำลังใจกับเกานะพี่น้องพี่น้องมนีํำใจอยู่ป่าพี่น้องเาาพื้นพี่น้องที่ป่าพี่น้องป่าบอลให้เขาพี่น้องบอลให้บอลส่วนมันต้นนี้เขาในแหละพี่น้องกระตงนำลังใจพุ่นู่ทางพุ่นพี่น้องแต่เพื่อเ้าแค่นี้ก่อนเลยพี่น้องไปพี่น้องไปเราไปเหมกันไปพี่น้องเพื่อกับอ่านมาแล้วพี่น้องแบบตัดมาแล้วพี่น้อง มีแต่มีแตแบบอุ้มมาไปอยู่ยทรงแล้วพี่น้องตะกี้นี่ตัดพี่น้องเพราะทีมทีมงานของน้องสนใจคลิปหลุดพี่น้อง <c oughs> ขอโทษกกระไฟเด้อพี่น้องไปอ <c oughs> ้หน่องเอาแบเสางังแบบนี้พี่น้องเพาะตรงเลยวดูใครโกร

ไปเอาทงก่อนพอดีกันเอาไปกันเอาไว้เราพี่น้องมันลายพดหนี่งดอกไปแป๊บเอาพี่น้องใส่เราพี่น้องจักมันเต็มจักมัเต็มพี่น้องเบิ่งเลยสภาพเลยนะหน้ามันเต็มเลยพี่น้องกันยังอยู่ปืนตะตะลานพี่น้องยาวยัอยู่กองพูนนี้พูนน้อยนั่นแหละพี่น้องไปกับกับหมูอยู่พี่น้องหมูอองคนนี้น่อยพี่น้องแบบน้องนั่นแหละ งานเลยเป็นหน่องพิมงามกระจอดเอฟซีหยอกหยอกเป็น้องเอาซื้อแจ็คน้องใจจะเอาเมือบ้านหอดดูบ่หอดอันนี้พี่น้องมันลายโปรเป็นหน่องดูดีมันเราจังงานเตืนมันบ่อลายปานเปพี่น้องยันมันเก็บลังอันนี้พี่น้องมันนั้น ได้ตลอกนเอได้ตลอดกันกินเอ้าไนาตอดื้อไือดื้อดื้อดือดื้อดื้อดอ้อดื้ดื้อดื้อดอดื้อดื้อดื้อด้อดื้อ้อ้อือ้ออ้้้อ

พี่น้องไปขึ้นนงล่ะหนักอยู่หรือเปลาะี่น้องเคยของกระตุกกระติกกล่องตัวนี้น้องจะไปนะมันกล่องแบบมันตีไปไปถุงกระตุกกระไปเลยพี่น้องนีก็มต่อออดเพื่อนพี่น้อง ในกระปิดฮาร์ดฮาหอดทางแั่ในเรื่น้นองครับน้องใจค่ะน้องจะได้แบบพื้นล้วนๆอยู่บ้านเลยพี่น้องดีกันอุย้ยมันขึ้นเจ็ดปีแปดปีขาแปดปีข้า7เจ็ดปีขันแปดปีก็ลงบนอีกพี่น้องนาพี่น้องไปไปเลยส่วนส่วนมันต้นเนี่ย Ha pi nong. Ha pi nong. Pi nong ni nong. นั่นก็น้องเป็นของน้อง,อง,องเออแบบน้องป่าลามดันฝ่าเปเนาเลามฝ่าอะไรเย็นี่ย ้องสำหรับคลิปน้องใจขอลาไปกิการเด็กพี่น้องเดือดตึงใกล้จะหอดแปดวิเลยพี่น,อน้องเดือดหนังใจกรับโบมีโอกาสลงในคลิปนี้พี่น้องอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องใจขอลาไปก่อนเป็นสปาดีพี่น้องนายพี่น้องนั่งทางเด็กพี่น้องทางใหญ่พี่น้อง